สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ยลโฉม ลิซ่า blackpink ดุจราชินีเอลซ่า สวมเพชรแบรนด์หรู หลัก 2 ล้าน เรียกได้ว่าตอกย้ำความทรงอิทธิพลของแบล็คพิงค์ที่ได้รับการเรียนเชิญจากรัฐบาลอังกฤษเข้าร่วมงานเลี้ยงเนื่องในโอกาสครบรอบ 140 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหราชอาณาจักรและเกาหลีใต้ ณ พระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอน ซึ่งลุคที่ทั้งสี่สาวนั้นได้ปรากฏตัวนั้นเจิดจรัสดุจราชนิกุล และหนึ่งในนั้นที่ถูกจับตามองไม่ใช่น้อย คือลิซ่า blackpink หรือลลิสามโนบาล ซึ่งลิซ่า blackpink ปรากฏตัวในชุดราตรียาว ราวกับราชินีเอลซ่าจากเรื่อง Frozen ซึ่งชุดของลิซ่านั้นเป็นเดรสยาว ผ้าทูนสีฟ้าอมเขียว ปักด้วยลูกปัดพื้นสีทอง เมทัลลิกราว กับมีเกล็ดหิมะประดับไว้ มีเสื้อคลุมยาวเสริมความสง่า จากแบรนด์ G.O. Grace Hobica Collection Spring 2024 มูลค่า 10,015 ดอลลาร์ หรือ 350,000 บาท และที่สะดุดตาไม่แพ้กัน คือสร้อยคอที่สวมใส่จากแบรนด์เครื่องประดับ Luxury Bvlgari สมมงแห่ง Global Brand Ambassador โดยตัวสร้อยนั้นทำจากทองคำขาว ประดับด้วยเพชร 4.95 กะรัต มูลค่า 97,300 ดอลลาร์ หรือ 2,556,661 บาท เรียกได้ว่าลิซ่านั้นสวยราวกับหลุดมาจากการ์ตูน Frozen เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ